โอ้โหไอสนามไม่ สนามน้ำหนืดอีกแล้วไม่ชอบเลยอ่ะ จริง ถ้าตายเถอะ มาแต่ว่าสนามนี้แหละที่ผมจุกห้าเครื่องอ่ะทุกคน ผมจุกฆาตกรใหม่สนามนี่แหละห้าเครื่องเลย ผมจุกบนบ้านหลังเนี้ย หน้าต่างคู่บ้านเนี้ย เฮ้ยวินวอล์กฮะ ฮะ เอาเดินเร็ว อ้อย ดูหน้าต่างบานนี้ ยังไง เอ้ย เอ้ย <laughs> มันกวนตีนใกล้ตรงนั้นแหละ โอ้ยแย่แล้ว โอ้โหคือแบบ รอบจังไรจะไอตรงไอตรงไม้แตกตรงพื้นอ่ะจังไรจัดเลย หลอกได้ก็หลอกไปอย่าหลอกใจตัวเอง อ้าวตก <laughs> มันตก มันตกบ้าน <laughs> มาอีกรอบดิ มาดิแมวมองดิ <laughs> เนี่ยมันจังไรเกินอ่ะตรงเนี้ยจริงๆผมบอกเลยจริงๆมันไม่เคยเกิดอย่างนี้นะมันจะเกิดแบบมุมๆตรงนู้นหน่อยอ่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย คือตรงนี้มันกลางเกินผมโดดไม่ได้ไง no please no please no please จุกกรู กรูมาดิ เฮ้ยตีอะไรโมโหเกินโมโหเกิน ตกเปล่าตกเปล่า อะ อะ เอ้ย ยังไง เอ้ยวู้ ได้ฮาร์ดได้โปรด ปุ๊บ โอ้รอบนี้กูได้ใช้ โอ้ my god holy shit โอ้ โอ้เย่ เอ้ย ไปแล้วเข้าแผ่นไม้ก่อน เอ้ย ทั้งวันทั้งคืนชื่นชมไม่สมฤทัย โอ้ยอุ้ยเครื่องเสร็จพอดี <laughs> เสร็จแม่งเผากูตายปะเนี่ยขอโทษขอโทษ ขอร้อง <laughs> คนมันอ่ะหน้าต่างคู่บ้านนั้นอ่ะ <laughs> มันแค้นมันแค้นมาดิ เฮ้ยเปิดประตูให้เลยเหรอเสิร์ฟเกินมา ยังยังไม่จบยังไม่จบขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ยังมีเวลาอยู่เราอะสมเถ มาดิ มา <laughs> จุกกู มามามา เอ้ย เอ้ย จักกู อ่า <laughs> ว้ายมันบล็อกหมดแล้ว no เอ้ยมาดิ เดี๋ยววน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 จนแบบ เอาไปอีกหนึ่งพันเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เฮ้ย อ้า <laughs> ใครออกมาแล้วว่าคนหนึ่งเนี่ยรอกูก่อนกูกำลังเล่นสนุกเลย ถามจริง เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> อย่าทำอย่างนี้ขอร้อง ได้โปรดได้โปรดได้โปรด <laughs> เดี๋ยวร้อนดิร้อนเฮียอะไรล่ะ <laughs> อุ้ยมันจะฆ่าผมแบบวิธี ไอ้นี่ มันจะโดดลงไปใต้ดินข้างล่างนั้นอ่ะ ถ้ามีลูกเองนะเดี๋ยวจะโดดหน้าต่างต่อเลย มันไม่ใช่จุกเด็กนะเว้ย ทุกคนลองไปจุกดิทุกคนแบบอาจจะล้มไปแล้วก็ได้นะเว้ย เฮ้ย อย่าเพื่อนรอดึงทีเดียวมีทางหลัง ขอร้อง เฮ้ย entity จะทิ่ม เฮ้ยเพื่อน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 ยัดคู่ยัดคู่ฮัลโหล ยัดคู่ยัดคู่เพื่อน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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยัดคู่ยัดคู่ยัดคู่ขอร้องขอร้อง ยัดคู่เลย จริงจริงเจ็บคนนึงแล้ววิ่งฉีกอีกคนนึงดึงโอเคจบทุกอย่าง ขอขอร้องได้โปรด ดึง เฮ้ย ออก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 ประตูออกประตูออกประตูประตูประตู ออกประตูออกประตูออกประตูเร็วๆหลุมอยู่นี่ออกออกออกเร็ว อย่าอุ้มกูนะกูขอร้อง ออก มาแล้ว ทำไมต้องกลัวเนี่ย โอ้ อุตส่าห์หลอกสายตาได้หนึ่งรอบเมื่อกี้
สงหลงเสงหลงมันเป็นสงหลงเสงหลงสงหลงเสงหลงมันเป็นสงหลงเสงหลงเอ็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 งแง้ง มันเป็นมะโรงมะแรงมันเปนคือโซ่บ่อเข่งมันเป็นวุ่นวุ่นเซ็งเซ็งมันเป็นโอ่งโหลงเอ่งเหล่ง
แป๊บหนึ่งนะ กูจะโดนมันถอนน่ะ อืม อุ้ยถีบกระดานเร็วอีก โอ้โห my god โอ้ my god สตันเลยนี่ มันเป็นซองลองแซงแรง จังซีมันต้องถอนเฮ้ยขอบคุณโดเนทด้วยนะครับทุกคนเลย beautiful girl Come on guy อุ้ยหลงเกินฆาตกร โอ้ยฆาตกรมีมารยาทเกิน กูเอาอยู่ มาเด ก็ให้น้องเขามา พี่จูคนเดียวได้มาเด ทั้งวันทั้งคืนชื่นชมไม่สมฤทัย มันเป็นซองลองแซงแรงหรือยังอ่ะอะตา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 อะตาตามาดิกูได้บัฟจากเพลงจังตี้ต้องถอนอ่ะมึงก็มาเดี๋ยววะ อ่ายังยังก่อนยังก่อน เฮ้ย เฮ้ย ฮันนะ อ้าว จังซี่มันต้องถอน เอาดีครับ โอ้โห perk ส้นตีนหมาเอ้ย ไม่เคยจะไว้ใจมึงได้เลยไอ้ perk ตายยากเวรนรกเนี่ย ทำไมต้องเป็นผมทุกทีเลยนะ ใครมีโบโล เอา ล้มหมด ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยอ่ะสถานการณ์แบบว่าไม่ดีเลยไม่ต้องช่วยก็ได้นะจริงๆตายก็ช่างแม่งเถอะไม่ซีหรอก ขอแค่ผมเป็น play of the game แล้วผมจู้ขนาดเนี้ย ผมกะกดตายยากแล้วก็กระโดดหน้าต่างเว้ยคือเมื่อกี้แม่งแบบ ตัวถลายอีกแล้ว ลงไปผมตายผมโดนตีทีเดียวก็แตกแล้ว ทำอะไรไม่ได้อะผมผมทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ยต้องฮิวก่อนอ่ะ มันเฝ้าอ่ะ ตายแล้วหนึ่ง มึงไม่เห็นตูดจริงเหรอเป็นกูกูวิ่งขึ้นมาเอาแล้วเนี่ย บล็อกกูดิ ขอให้มีทางหลังแล้วกัน จี จี ขอให้มีทางหลังแค่นั้นแหละ ไม่มีก็ จี จี ไม่ไหววะเฝ้าอย่างนี้ แค่ดึงก็เต็มกลืนแล้ว